อิสระจากความทุกข์ นะครับ อิสระจากความทุกข์ เมื่ออิสระจากความทุกข์ก็ไม่ยึด นะครับ ไม่ยึด ไม่ยุ่ง นะครับ ไม่ยาก ไม่ลำบากนะครับ เพราะว่าอิสระจากความทุกข์ ธรรมชาติของความทุกข์นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่การที่ไม่เป็นทาสความทุกข์ ที่เกิดขึ้นที่ตั้งอยู่หรือดับไป เราก็ไม่ต้องพยายามที่จะไป ยุ่งกับความทุกข์ ไม่ต้องไปอยากกับความทุกข์ ไม่ต้องไปเยอะกับความทุกข์ เพราะว่าความทุกข์ทั้งหลายนั้นมันมีอยู่ ในความเป็นมนุษย์ นะครับ เป็นสัตว์ หรือว่าการเกิดขึ้นมาในโลกนี้ มีสังขาร ร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งมันมีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา การที่เราอิสระจากความทุกข์ได้นะครับ เพราะว่า สติปัญญาที่มองเห็น ความจริงของสังขาร ร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรม ที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาว่าไม่ใช่ ของของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา ก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัด นะครับ ละความเพลินพอใจอยากใคร่ นะครับ ในสังขาร แล้วก็หยุดคิดนะครับ หยุดคิดก็หยุดทุกข์ หยุดกังวล หยุดวิตก หยุดกลัว หยุดห่วง หยุดคิดก็หยุดกิเลส หยุดกรรม หยุดวิบาก นะครับ หยุดความกังวล หยุดความเครียด ความกดดัน ความ ยากลำบาก ความคับแค้น ความข้องค้างคาใจต่างๆ อิสระจากความทุกข์นะครับ ก็คือหยุดคิด หยุดทุกข์นะครับ หยุดทุกข์ก็หยุดคิด ก็เป็นอิสระ อิสระเพราะว่าเมื่อใดที่มีความคิด มันเป็นเราเป็นของเราตัวตนของเราก็จะไปปรุงแต่ง จะเอาจะได้จะมีจะเป็นอย่างไร จะยึดจะอยาก ในอย่างไร ซึ่งการที่เราเป็นอิสระจากความทุกข์ เพราะว่ามองเห็นแล้วว่าความยึดความอยากความคิด มันเป็นทุกข์ เราก็ ละปลงปล่อยวาง ไม่กังวลไม่ห่วงไม่ยึดถือ เพราะว่าทุกข์นั้นมันมี เกิดแล้วก็เกิดอีก เกิดแล้วเกิดอีกทุกวัน นะครับ ฉะนั้นการที่เราเบื่อหน่ายความทุกข์ ละความทุกข์ปลงความทุกข์ปล่อยวางความทุกข์ได้ เลยทำให้ไม่ต้องวิตกจริต นะครับ เพราะว่าความทุกข์ที่เกิดจากกายเวทนาจิตธรรม นะครับ การเป็นอิสระ จากวิญญาณนามรูป เป็นอิสระ จากกรรมจากกิเลสจากวิบาก นะครับ ความกลัวความห่วงความอาลัยอาวรณ์ อิสระจากความทุกข์ทั้งหมดนะครับ ในชีวิตของตัวเองและผู้อื่นของโลกของสังคม เพราะว่าการที่เราไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องไปยึดไปอยากไปยุ่งไปเยอะ นะครับไปแยกแยะ นะครับไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องหรือว่าไปหมกมุ่นผูกพัน มันก็จะยิ่ง เพิ่มทุกข์นะครับ มันก็เป็นธาตุของความทุกข์ ฉะนั้นการเป็นอิสระจากความทุกข์นี้เองทำให้เรานั้น ไม่ต้อง เป็นทาสเป็นทุกข์เป็นกังวล นะครับไม่ต้องหนักไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยากไม่ต้องลำบาก เพราะชีวิตจริงๆนั้นถึงเราจะไป เป็นทาสของความทุกข์ในชาติที่แล้วชาตินี้ชาติหน้าก็จะเป็นทาสอีก แต่เมื่อใดเราปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ จากความเป็นทาสแห่งความทุกข์ ชาตินี้ไม่เป็นทุกข์ชาติหน้าก็จะไม่เป็นทุกข์อีกก็จะไม่มีชาตินี้ชาติหน้าอีก เป็นชาติสุดท้าย ก็เลยอิสระจากความทุกข์ นะครับเมื่ออิสระจากความทุกข์แล้วก็ ไม่ต้องเป็นทาสกายเวทนาจิตธรรม ไม่ต้องเป็นทาสสังขาร ไม่ต้องเป็นทาสของการปรุงแต่ง นะครับไม่ต้องเป็นทาสของความเกิดแก่เจ็บตายความสุขเศร้าคำคุณพิไรลำพันธ์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นอิสระ เพราะว่า มันเกิดขึ้นตั้งแต่ดับไปมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา นะครับเป็นเพียงสภาวะธาตุสภาวะธรรม นะครับเป็นเพียงจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะครับอิสระหมด ไม่ทุกข์กับความรู้สึกจิตใจอารมณ์ นะครับความคิดคำพูดการกระทำ นะครับไม่ทุกข์กับกรรมกิเลสวิบาก ไม่ทุกข์กับ รูปเวทนาสัญญาเจตนาปัสสะมนสิการ เพราะว่าสังขารทั้งหลายธรรมทั้งหลายนั้น ก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วนะครับมันเป็นทุกข์ในตัวมันเองมันเกิดขึ้นตั้งแต่ดับไป การที่เราไปหยิบจับฉวยขึ้นมานะครับเท่ากับว่าเราเป็นทาสไปแบกไปหามไปดึงไปดัน ไปลังไว้นะครับเท่ากับว่า เราจมอยู่กับความทุกข์ การที่เรารู้เท่าทันความเป็นจริงในเรื่องของความทุกข์ ทำให้เราเป็นอิสระนะอิสระจากความทุกข์ได้ ทำให้ขาดจากความทุกข์ ขาดจากความเป็นทุกข์ นะครับขาดจากความ มีทุกข์เป็นทุกข์เอาทุกข์ได้ทุกข์นะครับหรือว่าเกิดทุกข์ ฉะนั้นเมื่อเป็นอิสระ จากความทุกข์ได้ ก็ไม่ต้องกลัวความทุกข์ไม่ต้องกังวลกับความทุกข์ไม่ต้องห่วงเรื่องความทุกข์ นะครับเพราะว่าทุกข์ทั้งหลาย เกิดขึ้นตั้งแต่ดับไป แต่การคอยประคบประหงม คอยดูแลใจใส่การ ยึดติดยึดถือยึดมั่นในทุกข์ มันก็เลยไม่เป็นอิสระ ฉะนั้นการที่เราเป็นอิสระจากความทุกข์ได้ ก็ละปลงปล่อยวางเห็นโทษในความทุกข์ เห็นความ เป็นภพเป็นชาติ เห็นความเป็นกังวลเป็นห่วง เห็นความหวั่นไหวสะดุ้งสะเทือน สมองสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สะเทือนความรู้สึก ก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายก็สลัดสละละทิ้ง นะไม่เอา นะครับ มันก็เลยไม่ต้องทุกข์กับความรักโลภโกรธหลง ไม่ต้องเป็นทาสความรักโลภโกรธหลง ไม่ต้องเป็นทาสของความคิดคำกระทำ ไม่ต้องเป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ต้องเป็นทาสเป็นทุกข์กับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์แสงสีเสียงต่างๆ นะครับในธาตุในขันธ์ในอายตนะในโลกธรรมในโลกวัชชะ ทำให้อิสระจากความทุกข์นะครับก็ทำให้ ดำเนินชีวิตอย่างไม่ต้องทุลักทุเล ไม่ต้องกระอักกระอ่วยหรือว่าไม่ต้อง ขื่นขมระทมทุกข์ นะครับฉะนั้น การที่เป็นอิสระจากความทุกข์ได้ นั่นแหละ มันเป็นที่สุดแห่งทุกข์นะครับ ที่สุดแห่งทุกข์ก็คือเป็นอิสระจากความทุกข์ ไม่ต้องคอยชะเง้อมองคอย มองหามองรู้มองดูมองเห็น ไม่ต้องคอยเป็นห่วง นะครับเพราะสิ่งที่เราเป็นห่วงเรากังวล ห่วงหน้าห่วงหลังก็คือความทุกข์นั่นแหละ ห่วงทุกข์กังวลอยู่กับความทุกข์รักหลงอยู่กับความทุกข์เกลียดกลัวอยู่กับความทุกข์ สุขทุกข์ ดีใจเสียใจอยู่กับความทุกข์พอใจไม่พอใจกับความทุกข์ ฉะนั้นการที่เราสลัดสละละคลายเบื่อหน่ายคลาย ความกำหนัดหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะหลุดพ้นจากตัณหาสิ้นตัณหาก็คือสิ้นทุกข์ ฉะนั้นเมื่อเราสิ้นทุกข์ดับทุกข์ไร้ทุกข์หมดทุกข์ก็เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง นะครับ เมื่ออิสระจากความทุกข์เหมือนเราอิสระจากการเป็นหนี้จากการเป็นโรคจากการหลงทางจากความฝัน นะครับมีความ รู้สึกตัวตื่นนะครับได้รับการรักษาได้รับการปลดเปลื้องปลดปล่อยได้การรับการชำระ มันก็เลยอิสระจากความทุกข์นะครับ อิสระจากความทุกข์นะครับทุกข์มัน เกิดเร็วเกิดช้าเกิดมากเกิดน้อย เกิดกับใครๆก็ทุกข์หมด ดังนั้นการเป็นอิสระจากความทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ดี นะครับสิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่เป็นประโยชน์ นะครับสิ่งที่เป็นสาระ สิ่งที่เป็นนิพพานนะครับนิพพานคืออิสระจากความทุกข์ นะครับเพราะถ้าเรายังมีทุกข์อยู่มันไม่นิพพานนะครับมันจะ ยังเป็นความกังวลอยู่ยังเป็นความเร่าร้อนอยู่เป็นความเดือดร้อนฟุ้งซ่าน ฉะนั้นการอิสระจากความทุกข์ จึงเป็นความดับเย็น นะครับเป็นความสงบสุข เป็นความผ่อนคลายเป็นความไม่กังวลไม่ยึดถือ เป็นความไม่ต้องห่วงต้องหวง นะเป็นความไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องแสวงหา นะครับไม่ต้องเป็นภาระไม่ต้องเป็นปัญหา ฉะนั้นอิสระจากความทุกข์ไว้ นะครับจึงจะดี เพราะทุกครั้งที่เราอิสระจากความทุกข์นะครับชีวิตไม่ต้อง ขวนขวายดิ้นรน เป็นไปต่างๆนานา นะครับ เพราะสิ่งที่เราขวนขวายดิ้นรนแสวงหาได้มาครอบครองรักษาสูญเสียพลัดพรากก็คือเป็นเรื่องของความทุกข์ ที่มาในรูปแบบของ วัตถุ กามกิเลสกามมาในรูปแบบของคนสัตว์ วัตถุ รูปธรรมนามธรรม นะครับรูปธาตุนามธาตุ ต่างๆฉะนั้น การที่เราอิสระจากความทุกข์ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความดีเด่นดังเก่งกล้าสามารถ นะครับความมีหน้ามีตาในสังคม นะครับหรือว่าความมีลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร ฉะนั้นการที่เราสงัดสงบสลัดสละละคลาย นะครับเป็นอิสระ จากความทุกข์ ทั้งปวงทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดได้ เบื้องต้นของชีวิตท่ามกลางของชีวิตและที่สุดของชีวิตนั่นแหละจึงจะไร้ทุกข์อย่างสิ้นเชิง นะครับ อิสระจากความทุกข์มาสิ้นคิด หมดคิดหยุดคิด นะครับก็หมดความทุกข์ไร้ทุกข์สิ้นทุกข์นะครับ ฉะนั้นก็เลยเป็นอิสระจากความทุกข์ อิสระจากความทุกข์ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับความอิสระจากความทุกข์เป็นสิ่งที่ทุกท่านทุกคนต้องพบเจออยู่แล้ว ยังไงก็ขอให้ได้พบได้เจอ โดยฉับพลันโดยรวดเร็วนะครับ อิสระจากความทุกข์ดีๆจะได้ไม่ต้องมีทุกข์ไม่ต้องเป็นทุกข์ นะครับจะต้องไม่ต้องทุกข์ทรมานกับชีวิตกับสังขารนะครับอิสระจากความทุกข์ได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกขณะจิตนะครับอิสระจากความทุกข์